ว้าว สวัสดีครับ ตอนนี้ฮะเราอยู่กับบริษัท TC Go นะฮะสาขาภาคใต้นะฮะอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะเราเลือกจุดนี้เนี่ยเป็น location นะฮะเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเรา อยู่ใกล้กับธนาคารสยามกัมมาจลนะฮะเปิดตั้งแต่ธนาคารสยามกัมมาจลเนี่ยเปิดตั้งแต่พศ 2463 นะฮะมาวันนี้เนี่ยเกือบ 100 ปีแล้วฮะที่เราเลือกสถานที่ตั้งแห่งนี้ที่อำเภอทุ่งสงนะครับเพราะว่าสถานที่นี้เนี่ยสามารถนะฮะที่จะส่งทองแท่งนะฮะไม่ว่าจะเป็นจังหวัดชุมพรนะฮะสุราษฎร์ธานี กระบี่พัทลุงตรังนะฮะรวมถึงปัตตานีสตูลนราธิวาสละแวกภาคใต้ 14 จังหวัดนั้นจะใกล้กันหมดนะฮะเพราะว่าบริเวณแนวนี้เนี่ยเป็นภาคใต้ตอนกลางพอดีเป๊ะเลยนะครับสามารถที่จะส่งทองคำแท่งให้กับทุกท่านเนี่ยถึงบ้านได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัยนะครับเห็นไหมฮะค่อนข้างที่จะสวยงามเหลือเกินครับเราตกแต่งนะฮะอย่างดีนะครับแอร์เย็นสบายนะฮะบรรยากาศฟินสุดๆเลยนะครับเผื่อท่านใดเนี่ยอยากจะมาเรียนกราฟเทคนิคไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในภาคใต้นะฮะก็จะสามารถใกล้นะฮะถ้าเกิดมาที่แห่งนี้อำเภอทุ่งสงนะฮะก็จะใกล้มากๆเลยนะครับไม่ว่าจะอยู่ทางสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช ตรังพัทลุงนะฮะหาดใหญ่ก็เดินทางประมาณไม่เกินชั่วโมงกว่าๆมาถึงที่ออฟฟิศที่ใหม่แห่งนี้สวยงามจริงๆครับ
ครับที่เจอกับเทพพยากรณ์ประจำวันพฤหัสที่ 26 เดือนกันยายนนะฮะ ทองคำนะฮะดูเหมือนว่าจะขึ้นมาเร็วกว่าที่คาดการไว้นะฮะเพราะทองคำนั้นดูเหมือนว่าตอนนี้ได้มี All Time High เรียบร้อยแล้วและทองคำนั้นกำลังจะไปต่อ ทองคำนะฮะเป้าในการขึ้นในรอบนี้ในทางทีมเราเนี่ยบอกไว้เมื่อสัปดาห์ก่อนนะฮะจะขึ้นถึงเรท 2,800 เหรียญต่อทรอยออนซ์และคาดว่านะน่าจะถึงในเร็วๆนี้นะฮะอาจจะใช้เวลาแค่ 1 เดือนเท่านั้นที่จะแตะบริเวณ 2,800 เหรียญต่อทรอยออนซ์หรือว่าอีกประมาณ 2 สัปดาห์ก็เป็นได้ถ้าเกิดมีแรงซื้อกันเข้ามาอย่างมากมายแบบนี้ครับคลิปนี้ผมมีคำตอบว่าทองคำนั้นจะสามารถขึ้นได้ถึงไหนและจุดดักทำกำไรจะอยู่ที่เท่าไหร่ไปชมกันครับ นี่เลยฮะตอนนี้ครับเราอยู่กับทองคำในกราฟรายสัปดาห์นะฮะกราฟทองคำรายสัปดาห์เนี่ยเวลาตอนนี้นะเป็นเวลาประมาณเที่ยงกว่าๆจะบ่ายโมงแล้วนะครับทองคำตอนนี้อยู่ที่บริเวณ 2,661 เหรียญต่อทรอยออนซ์ 2661 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะและนี่ฮะคือกราฟรายสัปดาห์นะฮะทางทีมเรานะฮะวัดเป้าฟิโบไว้นะฮะบริเวณ 100 แนวนี้นะฮะอยู่ที่บริเวณนะครับ 2,429 เหรียญต่อทรอยออนซ์โดยประมาณนะฮะเป็น 100 นะฮะ และ0นะฮะก็จะอยู่ที่บริเวณ 1,800 เหรียญต่อทรอยออนซ์โดยประมาณนะฮะคาดว่าทองคำนั้นนะฮะน่าที่จะขึ้นไปฟิโบที่ 161.8 นั้นอยู่ที่บริเวณ 2,800 เหรียญต่อทรอยออนซ์ตรงนี้ได้เลยนะฮะ วันตอนนี้เนี่ยแท่งเทียนแท่งนี้เป็นสัปดาห์นี้นะฮะคาดว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยก็อาจจะถึงแล้วนะฮะ 2,800 เหรียญนะฮะเพราะว่าขึ้นมา เร็วเหลือเกินนะฮะตอนแรกคิดว่าน่าที่จะมีการปรับฐานย่อกันบ้างนะฮะแต่ว่าทองคำนั้น ได้ขึ้นมาเร็วกว่าที่คาดการณ์นะฮะเป้าฟิโบที่ทางทีมเรานะฮะคาดไว้นะฮะก็จะอยู่ที่โบ 161.8 นะฮะอยู่ที่บริเวณ 2,800 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับนี่คือภาพแรกนะฮะเมื่อเรานะฮะตีเส้น trend line แนวนี้ขึ้นไปนะเห็นไหมครับว่าเส้นสีเหลืองแนวนี้เนี่ยทองคำเนี่ยยังไม่หลุดลงมาเลยนะฮะขอย้ำนะครับว่าทองคำนั้นยังไม่หลุดบริเวณเส้นสีเหลืองแนวรับแนวนี้ลงมาเลยดังนั้นทางทีมเราจะบอกว่าทองคำตอนนี้กำลังอยู่ในฐานะฝั่งขึ้นอยู่นั่นเองนะ ฝั่งลงยังไม่มานะสัญญาณลงยังไม่มามีแต่สัญญาณขึ้นอย่างเดียวครับขอฟันธงครับ แล้วตอนนี้ครับเราอยู่กับทองคำในกราฟรายสัปดาห์ภาพที่2นะฮะภาพนี้เนี่ยสวยงามเหลือเกินครับทางทีมเราตีไว้3เส้นด้วยกันฮะเส้นสีขาวเส้นแรกเนี่ยเป็นแนวรับสำคัญนะฮะและเส้นที่2นะเป็นเส้นสีเหลืองนะฮะเป็นแนวต้านชั้นที่2และดูเหมือนว่าตอนนี้คุณทองคำนั้นได้ผ่านแนวต้าน เส้นที่2ไปแล้วนะฮะตอนนี้กำลังขึ้นไปเส้นสุดท้ายคือเส้นที่3ก็คือบริเวณเส้นสีแดงแนวนี้ฮะอยู่ที่เท่าไหร่ครับอยู่ที่บริเวณ 2,757 เหรียญต่อทรอยออน 2757 แนวนี้เป็นเป้าในการทำกำไรระยะกลางๆของทางทีมเรานะฮะ2757 นะฮะคาดว่าสัปดาห์นี้เนี่ยน่าจะถึงนะฮะ2757 และไม่แน่สัปดาห์หน้าอาจทะลุเป้า 2,800 เหรียญ 2,800 เหรียญนี่จะเป็นเป้าสุดท้ายของทางทีมเราในการทำกำไรเลยนะฮะ คาดว่าอย่างนั้นนะฮะ2,800 มาเมื่อไหร่เนี่ยจะขายหมดเลยฮะ จากการที่ซื้อนะฮะทางทีมเราเนี่ยซื้อมาตั้งแต่บริเวณแนวนี้ฮะบริเวณ 2,500 เหรียญนะฮะโดยประมาณนะฮะเราซื้อบริเวณ 2,500 เหรียญต่อทรอยออนโดยประมาณนะฮะและตอนนี้เราจะรอขายเป้าถัดไปอยู่ที่บริเวณ 2,750 เหรียญต่อทรอยออนถ้าเกิดว่าท่านใดนะฮะดูนะฮะนี่เห็นไหมฮะ บริเวณเส้นสีเหลืองวงสีเหลืองแนวนี้เนี่ยเป็นแนวต้านชั้นแรกของคุณทองคำนะครับและดูเหมือนว่าตอนนี้ทองคำนั้นได้ผ่านแนวต้านชั้นแรกขึ้นมาได้แล้วและกำลังจะไปแนวต้าน อันที่2นะฮะคือเส้นสีแดงครับอยู่ที่บริเวณ 2,750 เหรียญต่อทรอยออนแนวนี้เลยครับ ครับตอนนี้ครับเราอยู่กับทองคำในกราฟราย day นะฮะกราฟทองคำราย day ภาพนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสวยงามเหลือเกินครับทางทีมเรานะเห็นไหมครับว่ากราฟราย day นั้นมีแต่ยกฐานสูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ทางทีมเราจะวงกลมให้ดูนะครับตามวงกลมสีชมพูนะฮะเห็นไหมฮะว่าทองคำนั้นได้ยกฐานสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่เคยยกฐานต่ำลงเลยนะฮะเห็นไหมฮะทองคำนั้นก็ยังแบบกลายเป็นขาขึ้นอยู่นะฮะ เป้าในการดักซื้อของคุณทองคำในราย day นะฮะก็จะอยู่ที่บริเวณนะฮะ 2,530 เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณแนวนี้เลยฮะ นี่เลยครับเห็นไหมฮะ 2,630 เหรียญถึง 2,625 เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณเส้นสีแดงแนวนี้นะฮะ 2630 ถึง 2625 นะฮะบริเวณเส้นสีแดงตัดกับเส้นสีขาวแนวนี้ฮะมองว่าทองคำนั้นน่าที่จะลงมาทดสอบบริเวณแนวรับสำคัญของคุณทองคำในราย day บริเวณเส้นสีขาวตัดกับเส้นสีแดง 2630 ถึง 2625 โดยประมาณนะฮะ เมื่อเราดูนะฮะเห็นไหมว่าทุกๆภาคส่วนนะฮะไม่ว่าเป็น MACD RSI นั้นก็ยังบอกว่าทองคำนั้นยังเป็นฝั่งของกระทิงหรือขาขึ้นอยู่นั่นเองครับ แล้วตอนนี้ครับเราอยู่กับทองคำในกราฟราย day ภาพที่2นะภาพนี้เนี่ยสวยงามเช่นเดียวกันครับทางทีมเรานั้นได้ ตีเส้นระยะไกลๆของคุณทองคำนะฮะบริเวณเส้นสีขาวแนวนี้เป็นแนวรับสุดท้ายของคุณทองคำนะฮะเห็นไหมฮะตามวงกลมสีชมพูแนวนี้เป็นแนวรับสุดท้ายของคุณทองคำที่คุณทองคำนั้นจากที่ผ่านมานะฮะตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ครับตั้งแต่วันที่เดือน7ที่4นะฮะปีนี้นะครับ เดือน7นี่เดือน10แล้วนะครับแต่เดือน10แล้วนะฮะทองคำนั้นไม่เคยหลุดเส้นสีขาวแนวนี้ลงมาได้เลยนะฮะและตอนนี้กำลังชนเป้าสำคัญในการทดสอบของคุณทองคำอยู่ที่บริเวณ 2,670 เหรียญต่อทรอยออนซ์เคยบอกแล้วว่า 2670 นั้นเป็นเป้าทำกำไรเป้าแรกของทางทีมเรานะฮะ 2670 นะเป็นเป้าทำกำไรเป้าแรกของทางทีมเราเป้าถัดไปนั้นจะอยู่แถวบริเวณ 2,700 ครับและพอสุดท้ายนั้นก็จะอยู่ที่บริเวณ 2,800 เหรียญต่อทรอยออนซ์และถ้าเกิดผ่านบริเวณ 2,670 เหรียญต่อทรอยขึ้นไปได้นะฮะทองคำนั้นก็จะมีเป้าการขึ้นไปถึงเส้นสีเหลืองที่2ครับอยู่ที่บริเวณ 2,700 เหรียญต่อทรอยออนซ์เส้นสีเหลืองแนวนี้เลยนะฮะตามลูกศรแนวนี้ครับนี่เลยฮะ นี่ครับเห็นไหมฮะ 2,700 เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้เลยนะฮะคาดการณ์ว่านะฮะทองคำนั้นน่าที่จะชนบริเวณเป้าถัดไปถ้าเกิดผ่านบริเวณ 2,670 เหรียญต่อทรอยออนซ์ในระเดขึ้นไปได้เป้าถัดไปนั้นในการทดสอบสำคัญก็จะอยู่ที่บริเวณเส้นสีเหลืองอยู่ที่บริเวณ 2,700 เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้เลยครับ ว้าวว้าวว้าวภาพนี้ครับสวยงามมากๆเลยฮะตอนนี้ครับเราอยู่กับทองคำในกราฟราย 4 ชั่วโมงนะฮะกราฟทองคำราย 4 ชั่วโมงนั้นตอนนี้ทองคำดูเหมือนว่าได้ยืนแนวต้านบริเวณเส้นสีเหลืองแนวนี้ขึ้นมาได้แล้วนะฮะจากที่ชนมาหลายๆวันตั้งแต่วันศุกร์นะฮะยืนมาได้เหลือ 2630 นะตอนนี้ขึ้นมาถึง 2670 และชน 270 ไม่ผ่านไซด์เวย์ออกข้างอยู่เป็น 2 วันแล้วนะฮะวันนี้วันที่ 3 วันที่ 4 แล้วนะครับทองคำนั้นดูเหมือนว่าจะชน 270 และไม่ผ่านนะฮะและตอนนี้ดูเหมือนว่ากำลังเก็บพลังอย่างเต็มที่แล้วมองว่าทองคำราย 4 ชั่วโมงนั้นถ้าเกิดว่าแท่งเทียนนี้ปิดเป็นแท่งเขียวนะฮะสามารถยืนเหนือบริเวณ 2,665 เหรียญต่อทรอยออนซ์ขึ้นไปได้ขอย้ำว่าแท่งเทียนราย 4 ชั่วโมงแท่งนี้นะฮะถ้าเกิดยืนเหนือบริเวณ 2,665 เหรียญต่อทรอยออนซ์ขึ้นไปได้คุณทองคำก็จะไปต่อนะฮะและเมื่อเราฮะตีเส้นสีแดงเส้นสีนี้สีองศาให้ไหมครับว่าทองคำนั้นได้ไม่หลุดแนวรับแนวนี้เลยนะฮะตามวงกลมสีชมพูเห็นไหมครับว่าไม่เคยหลุดแนวรับแนวนี้ได้เลยนะฮะและดูว่าตอนนี้นั้นคุณทองคำกำลังเลือกทางแล้วฮะจะสามารถยืนผ่านแนวต้านสำคัญบริเวณเส้นสีเหลืองแนวนี้ขึ้นไปได้แล้วนะฮะเห็นไหมฮะตามวงกลมสีชมพูนะเป้าในการขึ้นถัดไปของคุณทองคำราย 4 ชั่วโมงนั้นก็จะอยู่ที่บริเวณ 2,682 เหรียญต่อทรอยออนซ์ 2682 นะฮะที่ฟิโบ 161.8 นะฮะถึง 2,700 เหรียญต่อทรอยออนซ์กันเลยทีเดียวครับ ครับตอนนี้ครับเราอยู่กับคำนะครับราย 4 ชั่วโมงภาพที่2นะภาพนี้เนี่ยสวยงามเช่นเดียวกันครับว่าคุณทองคำนั้นสามารถที่จะลงปรับฐานได้ถึงแค่ไหนทางทีมเรานะฮะก็เลยขีดเส้นแนวรับและแนวต้านเป็นแบบง่ายๆแบบ standard นะฮะด้วยท่านใดนะเคยเรียกผมเนี่ยก็จะรู้ว่าการตีเส้นทำลายแบบง่ายๆแบบนี้เนี่ยตีไม่ยากกันเลยนะฮะนี่เลยฮะเห็นไหมครับว่าทางทีมเรานั้นได้ตีด้านบนนะเส้นสีขาวด้านบนนะฮะอยู่ที่บริเวณ 2,663 64 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะคาดว่าทองคำราย 4 ชั่วโมงนั้นถ้าเกิดยืน 265 ขึ้นไปได้ทองคำก็จะขึ้นต่อนะฮะตามวงกลมสีชมพูแนวนี้เลยฮะและแนวรับสำคัญนะฮะของคุณทองคำนะฮะก็จะอยู่ที่บริเวณ 2,630 เหรียญต่อทรอยออนซ์โดยประมาณ 230 แนวนี้เป็นแนวรับสำคัญของคุณทองคำนะฮะคาดว่าคุณทองคำนั้นถ้าเกิดลงมาเนี่ยจุดดักซื้อสำคัญของทีมเรานะฮะก็จะอยู่ที่บริเวณ 2,630 เหรียญต่อทรอยออนซ์ 2630 ทางทีมเราจะจัดซื้ออย่างเต็มแม็กครับ และ วันนี้นะฮะผมมีข่าวดีจะบอกนะครับว่าตอนนี้ทางทีมงานชกรเราพร้อมแล้วนะฮะที่สาขาภาคใต้จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยทางเราพร้อมแล้วนะฮะกับห้องประชุมแบบ OR สวยงามแบบนี้ฮะท่านใดเนี่ยอยากจะเรียนกราฟเทคนิคกับทางทีมเรานะฮะทางทีมเราพร้อมเลยฮะที่จะมีทีมงานวิเคราะห์มืออาชีพนะฮะคอยสอนทุกท่านอยู่นะขอย้ำว่าเป็นการสอนกราฟเทคนิคและสอนฟรีด้วยนะฮะทางเราตั้งใจอย่างยิ่งยวดเลยฮะที่จะมอบสิ่งดีกับทุกท่านนะฮะถ้าท่านใดเนี่ยสนใจโทรมาสำรองจองโต๊ะจองที่นั่งเบอร์สาขาภาคใต้ท้องศรีนะฮะ0754199นะฮะ และสาขากรุงเทพสัปดาห์หน้านะฮะผมเองเนี่ยจะเป็นผู้สอนโดยตรงเลยนะฮะวันจันทร์วันศุกร์หน้านะฮะสัปดาห์หน้านะฮะที่ตึกอภาษาทรนะ Tower 2นะฮะเบอร์โทรฮะ02 287 177นะฮะถ้าท่านใดนะฮะชอบคลิปแบบนี้ครับรบกวนครับช่วยกดไลค์กดแชร์ติดตามให้เราด้วยฮะผมโชติบุญเทพกรสวัสดีครับ